เราก็มาถึงบนเขาแล้วนะครับมา บายบายก่อนลูก สวัสดี นี่ครับพาออมทรัพย์นะครับออกกำลังกายนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เดินนานแล้วครับ เราก็พาเขาเดินนะครับออกกำลังกายนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ อ๋อ มาออมทรัพย์มาพ่อใหญ่มาแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นทางประจำนะครับที่พ่อใหญ่เดินนะครับ ก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขากินไปด้วยนะครับผม แข็งแรงนะครับเป็นช้างที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมีกำลังดีนะครับ ก็พายืดเส้นยืดสายนะครับวันละรอบนะครับ ทุกวันนะครับ พ่อใหญ่หนึ่งรอบชมพู่หนึ่งรอบนะครับ มาเท่ามา มามามานี่หญ้าข้างบนก็จะเยอะนะครับบนเขานะครับ เราก็จะพาเนี่ยเวลาพ่อควาน พานักท่องเที่ยวมานะครับพ่อควานก็จะพาเดินตรงนี้นะครับเวลาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับตรงนี้ มาลุงมา มาพ่อใหญ่มาเร็วมานี่ครับหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับ เขาก็จะเล็มเรื่อยๆนะครับผม มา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  ร้อนไหมลูก ร้อนไหมออนิว สนุกไหม สนุกอย่างเดียวนะครับคนเก่งของเรานะครับ โอ้พ่อใหญ่อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีนะครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่ยังอยู่ตรงนู้นนะครับ ออนิวลงขี่คอเองเลยลูก มาเท่าๆมา
พ่อหนูขี่ข้างหน้าแล้วมันสวย
ก็จะให้เขากินไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศวิวบนเขานะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับผม นี่ก็ไปเรื่อยๆของเขานะครับ เราไม่ได้เดินนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ที่นั่งนี้นานแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่หญ้าเขียวๆให้พ่อใหญ่กินไปก่อนนะครับผม ใหญ่ของเราก็นิสัยดีมากเลยนะครับเอางานเอาการนะครับ เรื่องกินไว้ใจพ่อใหญ่ได้เลยนะครับ มาเลยมาเลยพ่อใหญ่มา มา มาเลยมามา มา มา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  มาเร็วมามามา มา มามา มา ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับก็เอาครอบครัว ของพ่อควานนะครับนั่งไปก่อนนะครับ ครับผมให้พ่อใหญ่ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะครับได้เดินออกมากินข้างนอกบ้างนะครับ เพื่อเขาจะได้ ไม่เครียดนะครับนี่เป็นการแก้เครียดของเราได้อย่างหนึ่งครับ ดูพ่อใหญ่อ้วนไหมครับผมอ้วนมากเลยนะครับ เหมือนช้างเผือกอยู่ในป่าเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ อ่ะตอนนี้เราก็ให้แม่ควานนะครับนั่งคอนะครับ ส่วนควานน้อยของเรานั่งทำหน้า <laughs> นี่ครับผมก็พ่อใหญ่ก็จะเป็นช้างที่ ได้มีของกินแล้วจะฟินนะครับผมไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับให้แต่มีของกินนะครับผม มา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  มา มาเลยพ่อใหญ่มา นี่ครั้งแรกนะครับที่แม่ควานได้นั่งคอนะครับของพ่อใหญ่นะครับครั้งแรกนะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับ มามา ตั้งแต่มาอยู่กับพ่อควานนะครับช้างเชือกนี้ สู้ออนิวไม่ได้ครับออนิวขี่ทุกเชือกแล้วนะครับ นี่ครับ ช้างที่สง่าผ่าเผยนะครับมาเข้ามา พ่อใหญ่ก็จะเป็นช้างที่เดินแล้วกินไปเรื่อยๆนะครับเป็นช้างที่ค่อนข้างจะ ตระหนักเรื่องกินนะครับผมดูตัวเขาก็รู้นะครับอ้วนท้วมมากเลยนะครับใหญ่หนาเลยนะครับ มาแล้วมา นี่มากินต้นไผ่เลยพ่อใหญ่มาเลย มาแล้วนะครับ ช้างในป่าใหญ่นะครับ มาไหมล่ะ มา เอา นี่ครับเขาก็จะกินต้นไผ่นะครับผม อันนี้ ไหนยกมือบายบายหน่อย นี่ครับ คนเก่งของเรานะครับ มาพ่อใหญ่มา มาชิดมานี่อีกมา มาเร็ว มา มานี่มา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  มา ก็ นี่ก็หัด ไม่ได้อะไรครับก็ ทบทวนเขานะครับทบทวนให้เขาใส่ที่นั่งนะครับ ว่าเราก็ต้องพาเขาเดินตลอดนะครับ มานี่มา มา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  มาเดินมา มาแล้วครับพ่อใหญ่มาแล้ว ชอบมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่พามานะครับเขาจะยืนกินตรงนี้ดีมากเลยนะครับ ชอบกินต้นนี้ครับบนสูงบนเอาหักลง เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูตรงที่ ลงเนินนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้อยู่ที่สูงสุดแล้วนะครับที่เรามานะครับสูงนะครับ ด้านล่างมันก็จะมองเห็นหมดเลยนะครับด้านล่างนะครับมองเห็นเมืองหัวหินหมดเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับพ่อใหญ่ของเรา
วันนั้นหนูขี่พ่อใหญ่อยู่ป่ามันออกมาจากป่า น้ำเลย
เหรอ ครับไปเดี๋ยวเราลงต่อนะครับ อ่ะนู่นนะครับ พ่อใหญ่ไม่ยอมลงมานะครับ เดี๋ยวพ่อจะทิ้งไว้ที่นี่แล้วนะ เอาเอาออมทรัพย์ไปได้ไหม เอาพ่อใหญ่ไปได้ไหมลูก
ตรงนี้พ่อตรงนี้หนูลงมาหนูกลัว
<laughs> อ่าพ่อใหญ่ยังแวะกินนะครับต้นไผ่นะครับไผ่ป่านะครับ ก็จะหวานอร่อยนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ ให้เขากินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้ว นิว นี่ครับ อ๋อนิวสบายมากเลยครับ ส่วนแม่นี่หน้าเหลืองแล้วครับผม มาลูกมา มาทำมา ออมทรัพย์สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ใกล้จะลงเขาแล้วนะครับผม นี่ครับพ่อใหญ่ก็ ให้เขาเดินกินไปเรื่อยนะครับผม มาพ่อใหญ่มา
พ่อครับ พ่อครับ
ครับผม
เนี่ยทางพ่อใหญ่
มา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  นี่ครับก็มาดูนะครับพ่อใหญ่ลงเขาแล้วนะครับก็ทางนี้ก็ไม่ใช่เขาแล้วนะครับ จะลงนะครับนี่ความสามารถพิเศษนะครับของเขานะครับ กินไปด้วยนะครับไปยืนกินอยู่ระหว่างการลงนะครับสุดยอดเลยนะครับ อ่ะนี่ก็ มามามา ตอนนี้พ่อใหญ่ก็แวะกินหญ้านะครับผม มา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  เอาเลย นี่ก็ถึงหมู่บ้านของเราแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ เอาความน่ารักนะครับของพ่อใหญ่มาให้รับชมนะครับก็พาพ่อใหญ่ออกกำลังกายนะครับโดยพาน้องออนิวนะครับและแม่ควานนะครับ ขี่ช้างนะครับออกกำลังกายนะครับ ก็วันนี้พ่อควานก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพาพ่อใหญ่เดินออกกำลังกายนะครับเพื่อเขาจะแข็งแรงนะครับช้างจะได้ไม่เครียดนะครับผม พ่อควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม นะครับก็ โอ้ลืมนะครับเดี๋ยวไปลงน้ำด้วยนะครับผมยังไม่จบนะครับผม อ่าตรงนี้ก็ถึงหมู่บ้านเรานะครับผมเราก็จะมาพักร่มตรงนี้ครับสบายใจเลยนะครับ มาพ่อใหญ่มา มา ก็ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะพาพ่อใหญ่ลงน้ำนะครับ เดินลุยน้ำนะครับ โอเคไหมออนิว เออ <laughs> ครับเดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาลงน้ำแล้วนะครับตรงนี้ ผมเราก็ พาพ่อใหญ่ลงน้ำตรงนี้นะครับจะได้สดชื่นนะครับหลังจากที่ พ่อใหญ่เดินมานะครับ ความร้อนก็ จะช่วยบรรเทาได้นะครับถ้าเราลงน้ำนะครับผม พ่อใหญ่ก็เป็นช้างที่ค่อนข้างนิ่งนะครับผม ไปได้ทุกที่นะครับผม ลงแล้วนะครับตรงนี้
โอ้หนูเห็นปลาด้วยกันนี้
กดโดนให้ผม
นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศเวลาลูกค้านะคะ นักท่องเที่ยวมานั่งช้างนะคะ ก็ จะลงน้ำแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ควานได้ขี่พ่อใหญ่ออมทรัพย์ลงน้ำนะคะ นี่นะคะ
ปะ
เออ
เอาจริงดิจะลงลึกเลยเหรอ กี่มันลงลึกแล้ว
นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบหมู่บ้านของเราที่เราพัก
ลงลึกลงลึกลึก ลงลึก
อาศัยอยู่ตอนนี้นะคะที่หมู่บ้านช้างหัวหินนะคะ
ลึกลงลึก ลงลึก
ข้อดีที่นี่คือบรรยากาศจะร่มรื่นนะคะ ธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็เสียอย่างเดียวนะคะ จะร้อนนะคะ อากาศร้อนนะคะ
อยู่ด้านไหน
อากาศร้อนมากเลยนะคะ
กดไปเนี่ย
นี่นะคะ นี่นะคะเราก็มา
ถ่ายเท่
ถึงจุดที่ จบทริปวันนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ พอเรา พอนักท่องเที่ยวนะคะ จบหนึ่งรอบแล้วก็จะมาหยุดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็จบที่ตรงนี้นะคะ
เตะหรอ
นี่นะคะ ก็ระวังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ปิดไหม
เอออย่าตันให้ใส่เนาะ อย่าเพิ่งลง นี่นะคะ
รองเท้า
ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานก็มาพา มาดูความน่ารักของพ่อใหญ่ออมทรัพย์นะคะ พาเดินเที่ยวเที่ยวนะคะ ขึ้นป่านะคะ อันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝาก เอ่อ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ค่ะ